สวัสดีครับผม สวัสดียามเที่ยงๆนะครับผม วันนี้ก็มากับบรรยากาศวันฝนตกเลยฮะ ตกอีกแล้วฝนที่นี่ฮะ ตกอีกแล้วนะครับผม วันนี้กะว่าจะมาปลูกผักซะหน่อยนะครับ มะระจีนนะฮะ ก็ไม่ได้ปลูกวันนั้น รวมถึงผักปลังนะฮะ นี่ก็ผักปลัง ผักปลังสีม่วงกับสีเขียว จะลองปลูกดูในสวนครับ ผักสีม่วงก็ม่วงมณีนะครับ ผักปังม่วงมณี สีเขียวก็หยกมณีนะฮะ ผักปังสองห่อรวมถึง มะระจีนนะครับ ก็เติมเครื่องดื่มชูกำลังไปแล้วนะครับ เหมือนเดิม เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม วันนี้มากับบรรยากาศฝนตกนะฮะ ตอนนี้ฝนกำลังตกครับผม ฝนตกทุกวันนะ ฝนตกทุกวันเลย เช้าเย็นก่อนนอนเลย เหมือนกินข้าวเลย ฝนที่นี่นะฮะ ตกได้ตกดี ตกทุกวี่ตกทุกวันนะครับ ตกเอาซะสวนพุทราผม น้ำขังเลยอะ ระบายออกแทบไม่ทันนะ สวนพุทราอีกที่หนึ่งนะฮะ ที่นี่ไม่มีน้ำขัง ที่นี่ไม่มีน้ำขัง มากับบรรยากาศวันฝนตกนะครับ ตกได้ตกดีนะฮะฝน วันนี้ก็ว่าจะมาขุดหลุมซะหน่อย ขุดหลุมปลูกกล้วยนะครับ ขุดหลุมทิ้งไว้ ปลูกกล้วยไข่เพิ่มเติม ไข่ที่ผมตัดเครือไปแล้วครับ ตัดเครือไปแล้วก็จะขุดปลูกนะฮะ ปลูกหน้าฝนนี้แหละครับ ปลูกหน้าฝนนี่แหละ แล้วก็ ช่วงเข้าพรรษาด้วยสิ ช่วงนี้ เขาบอกห้ามปลูก แต่ว่าผมว่าผมดูแล้ว น่าจะปลูกได้ ถ้าเราเดินระบบน้ำดีๆ มีน้ำให้เขา เขาก็ออกเครือให้เราตลอด รอแค่ระบบน้ำ แล้วก็มีน้ำให้เพียงพอ กล้วยก็จะออกเครือออกหวีต้นใหญ่ ใส่ปงใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ปุ๋ยขี้วงขี้วัวก็ว่าไป ขี้กงขี้ไก่ก็ว่ากันไป ปุ๋ยเคมงเคมีก็ว่ากันไป ใส่เข้าไป ส่วนผักในสวนก็ช่วงนี้ก็กระเจี๊ยบก็เริ่มโรยแล้วฮะ บวบงูก็เริ่มโรยแล้วนะฮะ ก็เลยจะปลูกผักเพิ่มเติมเข้ามา ฝนก็ลงแรงกว่าเดิมอีกทีนี้ วันนี้กะว่าจะเข้ามาขุดหลุม แล้วก็ทำแปลงปลูกปังครับ ด้านล่าง ตรงบริเวณที่ปลูกมันเหลืองนั่นแหละฮะ กะว่าจะปลูกซะหน่อย ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดเลย ไม่รู้จะทำแปลงได้หรือเปล่า ไม่รู้จะทำแปลงได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าทำไม่ได้ก็เอาไว้วันไหนที่ฝนไม่ค่อยตกก็จะทำ กะว่าวันนี้กะว่าจะมาใส่ปุ๋ยกล้วยด้วย ฝนก็ตกดีนะฮะ ก็ไม่เหมาะกับการใส่ปุ๋ยละ แต่ไม่แน่ เดี๋ยวถ้าฝนหยุดแล้วดูทีท่าว่าฝนไม่ลงเม็ดเพิ่ม ก็ว่าจะใส่ปุ๋ยต้นกล้วยซะหน่อย กล้วยที่กำลังออกเครือออกนี้ก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ต้นที่กำลังจะออกก็ ตอนนี้ทยอยออกเรื่อยฮะในสวนเรา อยู่ประมาณเกือบๆ 20 เครือได้แหละ ทั้งกล้วยไข่ กล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวนะครับ แล้วกล้วยน้ำว้ารวมๆ กันแล้วก็ประมาณ 20 เครือ ผมตัดไปแล้ว ทยอยตัดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะทยอยตัดเรื่อยๆ ในสวนนะครับ วันนี้ก็มากับบรรยากาศวันฝนตกอีกแล้วนะครับ ตกได้ตกดีฝน โอเคครับผม โอเคครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงพอดีเป๊ะๆ นะครับ หลังจากฝนตกไปนะครับ ตกตั้งแต่เที่ยงจนถึงเกือบๆ บ่าย 2 โมงครับ ตกตั้งแต่เที่ยงเกือบๆ บ่าย 2 โมง ตกเกือบชั่วโมงกว่าๆ วันนี้ หลังจากฝนหยุดนะครับ ผมก็ได้ไปถากหญ้านะครับ บริเวณเนี่ยฮะ ต้นไม้ ต้นกล้วยไข่นะครับ แล้วก็ต้นเงาะโรงเรียนก็ใส่ปุ๋ยไปนะครับผม ส่วนต้นกล้วยไข่ ต้นกล้วยไข่ อันนี้ผมก็ขุดหลุมไว้ฮะ เดี๋ยวจะปลูกนะฮะ จากระยะห่าง 3 เมตรคูณ 3 เมตร ก็จะเป็น 1 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับผม ต้นกล้าพวกนี้ที่ผมตัดเครือแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเป็นต้นที่จะเอาไปปลูก แล้วก็มีคนข้างสวนแล้วก็คนแถวบ้านขอต้นพันธุ์ไปอีก แม่ก็จะให้เขาไปคนละสองต้น เดี๋ยวผมก็จะขุดให้เขาไป นี่ฮะ ระยะห่าง 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะที่นี่ จาก 3 เมตรคูณ 3 เมตร ทีก็ดายหญ้าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ปุ๋ยฮะ นี่ฮะ หลักฐาน ฝนตก ฝนตกแล้วก็น้ำขังตรงที่ผมขุดไว้นะครับ นี่ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ขุดใหม่ฮะ 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะใส่ปุ๋ยต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยพวกนี้ที่ผมถากหญ้า อันนี้ก็ต้นมะยงชิดนะฮะ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยด้วย พอได้อายุการใส่ปุ๋ยแล้ว นี่ ปลูกตรงนี้อีกต้นหนึ่ง น้ำก็ท่วมซะแล้วนะครับ ต้นนี้เดี๋ยวก็ใกล้ๆ ท้ายปีแล้วดูท่า ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ดายงดายหญ้าให้เขาเลยฮะ ต้นกงต้นกล้วยปลูก นี่ต้นกล้วยไข่นะ โซนข้างบน แล้วก็ดายหญ้าพวก ต้นแก้วมังกรด้วยฮะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยให้เขา ใส่ปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยคอกของเราใส่เข้าไปนะครับ เพราะต้นแก้วมังกรผมบางต้นก็เป็นลูกแล้วนะครับ ปลูกได้ยังไม่ถึงปี ถือว่าโอเคนะครับนี่ ถือว่าโอเคนะฮะ นี่หนึ่งก็จะมีตำหนิมั่งนะฮะ ไม่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยาอะไรเลย ปีแรกฮะ ปีแรกก็ปล่อยไปเขาไปก่อน นี่ก็อีกลูกหนึ่งกำลังจะออกลูก ส่วนบวบเหลี่ยมก็ออกลูกแล้ว บวบเหลี่ยมก็ออกลูกแล้วฮะ ส่วนบวบงูเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเก็บ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเก็บนะครับ เดี๋ยวถ่ายก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บฝรั่งไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดินดูฝรั่งด้วย นี่บวบงูด้านบนมีไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ มีไม่เยอะเท่าไหร่ แล้ววันนี้ผมก็ <coughs> ลงเม็ดกล้าต้นมะระขี้นกไปด้วย แต่ก็จะตัดกระเจี๊ยบไปด้วย กระเจี๊ยบก็งอดีจังเลยช่วงนี้ ที่สาเหตุที่งอๆเนี่ย มด มด เดี๋ยวจัดการมดซะหน่อย มดเริ่มเยอะแล้วฮะ ไม่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยามาไล่แมลงมาสักพักแล้วฮะ รวมๆ 2 อาทิตย์ได้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมปลูก ทดลองปลูกฮะ ทดลองปลูกบวบ เอ้ย มะระจีนนะฮะ ทดลองปลูกมะระจีนว่าจะโอเคไหม ถ้าโอเคผมก็ซื้อเม็ดพันธุ์มาปลูกอีก แต่ถ้าไม่โอเคก็พอแค่นี้นะครับผม ค่อยๆทดลองไปฮะ ค่อยๆทดลองปลูกไปนะครับ ส่วนผักปังก็ยังไม่ได้ทำอะไรฮะ หมดเวลาซะแล้วนะครับผม หมดเวลาซะก่อน เดี๋ยวเดินดูสวนซะหน่อย นี่กระเจี๊ยบลูกนี้ เดี๋ยวก็ต้องเก็บ นี่ฮะ หลักฐานของฝนตกวันนี้นะฮะ น้ำเจิ่งนองเลย น้ำเจิ่งนองเลยในสวนเรา เดินดูสวนซะหน่อยครับวันนี้ยามเย็น บรรยากาศดีๆฮะ 5 โมงเย็น เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันไหนก็จะมาเก็บพริกซะหน่อย พริกขี้หนูสวน กล้วยเล็บมือนางก็ออกสี่หวีละ สี่หวี สี่หวีจะห้าหวี ก็จะประมาณนี้หรือเปล่า ห้าหวี ส่วนกล้วยหอมทองนี่ กล้วยหอมทองได้หกหวี สอง สี่ หกหวีนะครับผม เดี๋ยวสักวันสองวันก็จะหักปลีละ จัดการปลีกล้วยละออกละนะครับ กล้วยหอมทองในสวนเราหนึ่งต้น เดี๋ยวก็จะขยายพันธุ์ หน่อผมก็ตัดไป เหลือไว้ต้นหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ตัด ส่วนต้น ละมุดก็สวยมาเลยก็กำลังสวย ส่วนต้นนี้ก็แตกยอดไปแล้วนะครับ นี่ก็แตกยอด นี่ก็ต้นมะกรูดในสวนเรานะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าก็จะเก็บ นี่ฮะต้นเนี้ย เดี๋ยวประมาณเดือนหน้า ก็จะจัดการเครือกล้วยน้ำว้าซะหน่อย เดือนหน้านะครับ ค่อยๆทยอยฮะ ตอนนี้ก็ทยอยออกปีเยอะแล้วในสวนเรา ทยอยออกปีเยอะแล้ว โอ้ เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยมาใส่กล้วยหอมเขียวซะหน่อย โอ้ หลุด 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 ไม้พยุงต้นกล้วยนะครับ เมื่อกี้ ในสวนนี้ก็ตัดหญ้าไปนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นอีกเนี่ย ฝนชุกอย่างนี้ ฝนตกทุกวันฮะ ตกวันละช่วงเวลาเลย ช่วงบ่ายๆนี่เอาละนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะจัดการต้นกล้วยต้นนี้ซะหน่อยฮะ เดี๋ยวจะจัดการต้นกล้วยต้นนี้ซะหน่อย ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืน เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไง ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืน เดี๋ยวดูกันไปก่อน กล้วยเริ่มตาย ใบกล้วยเริ่มอย่างนี้แล้ว ไม่น่าเอาไว้ นี่ฮะ ไม่น่าเอาไว้ เดี๋ยวดูอีกสักหน่อย ถ้าสามยอดข้างบนมียอดไหน ไอ้ยอดนี่คงจะหัก ถ้าสามยอดข้างบนหักอีก ถือว่าโอเค สละต้นเลยต้นนี้ ทั้งต้นทั้งหน่อเอาออกให้หมดครับ ไม่ให้เหลือไว้ ก็จะสละทิ้งหนึ่งต้นในสวน โอ้ กล้วย หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ แปดหวี แปดหรือเก้าหวีนี่ เครือนี้ ต้นกล้วยนะครับ ในสวนเรา เดี๋ยวจะเอาถุงมาคลุมกล้วยเครือนี้ซะหน่อย กล้วยหอมเขียวนะฮะ ส่วนกล้วยไข่ต้นนี้ก็กำลังออกแทงปลี กล้วยไข่ต้นนี้ก็กำลังแทงปลี แต่ไม่รู้จะได้กี่หวี ว่ากันไปนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อยู่ที่สวน อยู่ท้ายไร่ เดินดูสวนสักหน่อยก่อนกลับบ้าน ก็จะเก็บผักในสวนกลับบ้านนะครับ รวมถึงวันนี้จะเก็บฝรั่งด้วย เดี๋ยวเดินดูฝรั่งด้วยครับ แต่เบื้องต้นเราเดินดูภายในสวนไปก่อน โอเค ดี เราทำร่มให้เขาเรียบร้อยฮะ ทำเมื่อวาน ทำร่มให้เขาเรียบร้อยนะครับ ส่วนกล้วย ชุดนี้ก็กำลังโตครับ กำลังโต กำลังโต ใส่ปุ๋ยมั่งไม่ได้ใส่ปุ๋ยมั่งฮะ ช่วงเวลาขาดขาดเขินเขิน ส่วนช่วงนี้ก็น้ำดีหน่อยก็ต้นเงาะโรงเรียนผมก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำขาดแล้วก็พระเจ้าจอร์จแน่นอนนะฮะ นี่ส่วนนี้จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่กับกล้วยหอมเขียวนะครับ กล้วยไข่กับกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมเขียวเครือนี้ผมว่าผมน่าจะจัดการตัดได้แล้ว จัดการตัดได้แล้วผมว่า เนี่ย ไม่งั้นก็น่าจะเป็นวันที่ 15 ของเดือน คงจะต้องจัดการเขาซะแล้ว เพราะเหลี่ยมเริ่มหมดแล้ว เพราะเครือเนี้ยจะออกเครือแรกของสวนนะฮะ ก็จะจัดการซะหน่อย ไม่วันที่ 15 ก็สิ้นเดือน โอ้ย ลืมเอาปุ๋ยมาใส่เลย ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่ซะหน่อย ต้นบวบ บวบหอม บวบหอมในสวนนะครับผม ส่วนต้นนี่ก็กำลังสวย ต้นอะไร ลืมชื่อซะแล้ว ถั่วฝักยาวนะครับ กำลังสวย ถั่วฝักยาวกำลังสวย เดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีกเช่นเคยนะครับ ใส่ไปบางส่วนแล้วก็เจอพวกไก่เขี่ยเนี่ย เขี่ยออก ใส่เข้าไป ไก่ก็เขี่ยออก ใส่เข้าไป ไก่ก็เขี่ยออก ดีจริงๆ ไก่นะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ดูร่มรื่นไปดี ร่มรื่น รื่นหูรื่นตาดีฮะ แต่ก่อนเนี่ย โห หญ้านี่รกรุงรุงรังเลยฮะ ในสวนเรา เดินไปไหนก็เดินลำบาก เดินยากนะฮะ นี่จะมีมะระให้เก็บบ้างไหมเนี่ย มะระให้เก็บบ้างไหม มะระไม่มีให้เก็บในช่วงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองหนึ่งต้นในสวนผมนะครับ นี่หนึ่งต้น ย้ายมาปลูกจากต้นนู้นแหละฮะ เอามาไว้ตรงนี้ ก็รอดูฮะ ว่าจะโตแค่ไหน ส่วนต้นข่าก็เริ่มโตมากแล้ว เริ่มแทงหน่อเยอะแล้วฮะ ข่าที่เอามาลงไว้ นี่กำลังแตกใบสวย กล้วยไข่ก็กำลังสวย กล้วยไข่ก็เยอะพอสมควรนะ น้ำว้าก็เยอะ กล้วยหอมเขียวก็เยอะ เดี๋ยววันนี้ก็เก็บมะระอีกฮะ มะระโตอีกแล้ว นี่ โตพอได้เก็บแล้ว ถอดหญ้าให้เขาซะหน่อย เดี๋ยวมาเก็บนะครับ เดินดูสวนซะหน่อย เดินดูกล้วยเครือนี้ดิ เครือนี้เป็นเครือที่สองที่ออกต่อจากเครือที่ผมดูเมื่อกี้ กล้วยหอมเขียว นี่ สักหน่อยฮะ อีกประมาณเดือนหนึ่ง อีกประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะโอเค เดี๋ยวจะตัดยอด เอ้ย ตัดหน่อกล้วยซะหน่อย ตัดยอดเขา แทงหน่อเยอะแล้วนะครับ น้ำเต้าล่ะ น้ำเต้าลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ เริ่มแก่แล้ว เนี่ย ลูกใหญ่ เอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวได้พันธุ์ก็ขยายปลูกต่อนะครับ ที่ก็ เดี๋ยวก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วครับ พวกต้นมงต้นไม้ในสวน ต้นมงต้นไม้ในสวน เดี๋ยวก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยให้เขานะครับผม นี่ก็มะระลูกผสมนะฮะ มะระลูกผสม อันนี้มะระขี้นก มะระขี้นกในสวนเรานะครับ วันนี้มีให้เก็บไหม โอ้ มีอยู่นี่ นี่ ก็เก็บไป พอได้อยู่ฮะ พอได้อยู่ ได้ทุกวันฮะ วันละนิดวันละหน่อย มะระ ส่วนมากจะเลื้อยตามดินนี่จะออก เลื้อยไปตามดินนี่จะออกดีฮะ ออกลูกดีๆ หา ถ้าเราดูไม่ทันนี่ก็แก่เลยนะครับผม ใหญ่จนแก่เลย ส่วนด้านบนนี่ไม่ค่อยออกเลยฮะ เนี่ย เช่นอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เดี๋ยวปล่อยไว้อีกวันสองวันเดี๋ยวก็โตเนี่ย เลื้อยตามดินนี่โตเร็วเนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็แก่เนี่ย ไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวไม่ได้เก็บอีก เดี๋ยวก็เน่า เดี๋ยวก็แก่ แก่แล้วก็จะกินไม่ได้ จำหน่ายไม่ได้ด้วย เช่นเหมือนอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย แก่ไปซะเลยนะฮะ แก่เลย ต้นนี้ก็กำลังเลื้อยฮะ นี่ มีไหม มีให้เก็บไหม ไม่มี หรือมี เดี๋ยวเดินดูอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินเก็บอีกรอบหนึ่ง ว่าจะมีให้ผมเก็บไหม นอกจากนี่ ลูกนี้ พอได้แล้ว ไม่ได้ ถ้าปล่อยไว้พรุ่งนี้ก็ไม่สุกก็แก่นะฮะ เดี๋ยวไปเดินดูฝรั่ง เราเก็บฝรั่ง เก็บฝรั่งสิ ฝรั่งพอเก็บได้หรือยัง ฝรั่งในสวนเรา โอ้ย ลูกนี้ แตกระแหงโรยราเลย นี่ ลูกไม่สวยเลยแตกแล้ว ปิดซะหน่อย แมลงวันทองเจาะไม่ได้แล้วนี่ ลูกนี้ยัง เดี๋ยวเดินดูกันครับ ลูกไหนพอเก็บเดี๋ยวผมก็เก็บเลย เช่นลูกนี้หรือเปล่า ลูกนี้พอเก็บหรือยัง จับดูซิ โอ้ พอแล้วนี่ ลูกนี้ ลูกนี้ก็ยัง ลูกนี้พอเก็บแล้วนี่ เดี๋ยวก็เก็บครับ เดี๋ยวหาดูลูกอื่นก่อน หาดูลูกอื่นก่อน ลูกนี้ พอเก็บได้หลายลูกแล้ว ลูกนี้ก็พอเก็บได้แล้ว ห่อแต่วันที่เท่าไหร่ดูสิ โอ้ วันที่ 8 เดือน 7 เดือนนี้เดือนอะไร เดือน 8 เหรอ เดือน 9 เริ่มเก็บได้แล้ว เดี๋ยวจะทยอยเก็บแล้วครับ ดูลูกนี้สิ ลูกนี้ห่อก่อนเขาเลยนี่ โอ้โห ลูกนี้ไม่สวยนะนี่ ลูกนี้ไม่สวย ดู รู้เลยนี่ ตะปุ่มตะป่ำเลย ลูกนี้ ลูกนี้ยังเล็กอยู่ ลูกนี้ก็ยังเล็กอยู่ บางลูกก็ยังไม่ได้ห่อฮะ เช่นลูกนี้เนี่ย ลูกนี้น่าจะเก็บได้ ใหญ่แล้ว ลูกนี้ยัง โอ้ย ลูกนี้โดนน้ำ โอ้ย เด็ดทิ้ง บางลูกก็ไม่ได้ห่ออย่างเงี้ย รอให้เขาสุกเลย เดี๋ยวดูฝรั่งครับ ว่าจะเก็บซะหน่อย นี่จะเก็บกลับบ้านซะหน่อย มีลูกค้าสั่งมา ลูกนี้ก็น่าจะเก็บได้ ลูกไหนใหญ่ๆ ก็คือ จับดูก็โอเคแล้ว จับดูโอเคก็จัดการตัดกลับบ้าน ลองตัดดูสักลูกสิครับ ตัดดูสักลูกสิ ดูลูกนี้สิ ตัดเลย ไม่ต้องแกะแล้ว เดี๋ยวแกะดูก่อน แกะดูก่อนดีกว่า เป็นลักษณะไหน ไม่แกะแล้ว ขอตัดเลยครับ โอเคครับ นี่ แกะมาเรียบร้อย ตัดมาเรียบร้อย ได้แล้วฮะ หนึ่งลูก ฝรั่งในสวนเรา ตัดมาจากตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวตัดเรื่อยๆฮะ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บฝรั่ง เก็บพงเก็บผักกันครับ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงครับผม โอเคครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราเก็บได้ครับ กระเจี๊ยบน่าจะอยู่ประมาณโลหรือโลกว่าหรือ 2 โลได้นะฮะ ไปขายตลาดก็โลละ 20 ถ้าขายที่บ้านก็โลละ 30 ประมาณนี้ แล้วก็บวบงู มะระขี้นก รวมถึงฝรั่ง ฝรั่งที่เก็บมาเมื่อกี้ แต่ยังเก็บไม่หมดครับ ยังเก็บไม่หมด เต็มถุงซะก่อน ไม่รู้จะเอากลับยังไงนะครับผม เดี๋ยวเอาของชุดนี้ไปเก็บ เดี๋ยวก็จะกลับมาเก็บฝรั่งอีกนะครับผม โทรหาแม่แล้วเมื่อกี้ แม่ไม่รับสายก็เลยกะว่าเดี๋ยวของไปส่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเก็บฝรั่งในสวนอีก มีคนสั่งนะครับผม มีลูกค้าที่ตลาดเขาสั่งมา ของพวกนี้ก็บางอย่างถ้าเราไม่ได้กินหรือกินไม่หมด ก็จำหน่ายขายครับผม ฝรั่งก็ชิมไป กินไป กระเจี๊ยบก็กิน บวบงูก็กิน มะระก็กินครับ เหลือก็ขาย เบื่อๆเราไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ ปลูกเยอะในสวนก็เอาไปขายครับผม ตลาดมั่ง วางขายที่บ้านมั่งครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ 6 โมงเย็นละ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านครับ ขออนุญาตจบคลิป โอเคครับผม วันนี้ก็ 6 โมงละ น่าจะ 6 โมง 6 โมงพอดีครับผม อยู่สวนอยู่ไร่ ถากยงถากหญ้าในสวน แล้วก็เก็บผลไม้ เก็บผักในสวนนะครับ ไปจำหน่ายซะหน่อยนะครับ <laughs> หารายได้เพิ่มเติมครับ แล้วก็พวกโหระพงโหระพาก็ช่วงนี้ใบแหว่งฮะ พวกมะลงแมลงก็ลงในไร่เยอะเลยพอสมควรนะครับผมช่วงนี้ โอเคครับ วันนี้ก็เก็บผักเก็บอะไรในสวน แล้วก็มาดายหญ้า แล้วก็ขุดหลุมเพื่อจะเตรียมปลูกกล้วยไข่ด้านบนอีกนะครับผม ระยะห่างก็เมตรคูณ 3 เมตรนะครับผม ระยะห่างเมตรคูณ 3 เมตร ระหว่างแถวต้นก็เมตรหนึ่งนะครับผม ระยะห่างของต้นต่อแถวก็ 3 เมตรนะครับผม แต่ก่อนผมปลูกก็คือ 3 เมตรคูณ 3 เมตรฮะ แต่ทีเนี้ยไปศึกษามาแล้วก็ดูทางอาจารย์ยูมาก็เขาบอกว่า 1 เมตรคูณ 1 เมตรก็ได้ แต่เราต้องบริหารน้ำให้ดี แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอที่เขาต้องการนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็น่าจะจบคลิปได้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูง เกษตรทำซะนะครับผม นี่ก็เป็นผลพลอยได้ที่เราทำมานะครับ นี่ก็ฝรั่งลูกหนึ่ง อาจจะลูกไม่สวยนะครับ อาจจะลูกไม่สวย แต่ลูกท่าน่าจะหวานนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเก็บอีกที่สวนฮะ น่าจะเอาเข่งมา เพราะว่าหลายลูกอยู่พอสมควรในสวนยังไม่ได้เก็บเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ เกษตรทำซะครับ นี่ก็คือผลผลิตที่เหน็ดเหนื่อยมานะครับผม ทั้งวัน แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โอเคครับผม สวัสดีครับ